ความตายคือจุดจบที่เป็นสามัญประจำเกมทั่วไป พลังชีวิตถึงศูนย์เมื่อไหร่ ฉาก game over ก็เด้ง แม้ว่าทีมพัฒนาบางเจ้าจะมีไอเดียพิสดารทำให้ความตายกลายเป็นอะไรที่มากกว่าการแพ้ กลายเป็นหนึ่งในการเล่าเรื่อง กลายเป็นหนึ่งในการเดินทางของผู้เล่น แต่โดยปกติแล้วความตายคือจุดจบ ส่งให้ผู้เล่นกลับไปเริ่มใหม่ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าบางเกมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ความพ่ายแพ้ของคุณไม่ได้ถูกโมฆะ บางเกมจะทำการตีตราความพ่ายแพ้ใส่ผู้เล่น ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม มันจะอยู่กับคุณตลอดไป เพราะเกมนั้นเป็นเกมแบบตายถาวร Permanent Death หรือเรียกสั้นๆว่า Permadeath เป็นระบบที่อยู่คู่กับวิดีโอเกมมากกว่า 40 ปีแล้ว ซึ่งก็พอจะพูดได้ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว มันก็ไม่ใช่แนวเกมที่ได้รับความนิยมเท่ากับเกมแนวอื่น ยิ่งในยุคนี้ที่เกมจะใช้ระบบ checkpoint หรือว่าการเซฟแบบอัตโนมัติ ความคุ้นเคยของเกมเมอร์ก็เลยจะอยู่กับการที่ว่าเรามีสิทธิ์เริ่มใหม่ได้ตลอด การตายถาวรเลยกลายเป็นความยากที่ไม่คุ้นเคย กลายเป็นฟีเจอร์พิเศษมากกว่าระบบเกมธรรมดา แต่ถึงจะเป็นยุคนี้ที่วิดีโอเกมกลายเป็นสิ่งที่หลายคนเข้าถึงได้ง่ายมาก แนวเกมที่ใช้การตายถาวรก็ยังมีออกมาให้เล่นอยู่ตลอด ทั้งเกมใหญ่ๆ หรือว่าเกมแบบอินดี้ ระบบ Permadeath ก็ยังเป็นอะไรที่ไม่เคยหายไปจากวงการ แถมมีเยอะกว่าในสมัยก่อนด้วยซ้ำ สำหรับวิดีโอนี้ผมเลยจะพามาดูกันว่า รสชาติความสนุกจากเกมแบบตายถาวรมันต่างกับเกมทั่วไปยังไง และนี่ก็คือโลกของเกมแบบ Permadeath แต่เราจะเจอกับเกมท้าทายแบบแฟร์ๆได้ยังไง ถ้าเราขาดคอมพิวเตอร์ที่เล่นเกมลื่นๆ และในวิดีโอนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนด้วย gaming laptop ระดับเทพ ซึ่งนี่คือ ACER Predator Triton 500 SE ที่มาพร้อมกับสเปค CPU Core i7 รุ่น 11800H ในสถาปัตยกรรม 8 Core 16 Threads ทำความเร็วได้สูงสุดถึง 4.6 GHz การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3080 RAM DDR4 Bus 3200 ขนาด 32 GB SSD Storage แบบ PCI Express Gen 4 NVMe ขนาด 1 TB หน้าจอขนาด 16 นิ้ว ที่มีความละเอียด 2560 คูณ 1600 และมี refresh rate 165 Hz ด้วยพลังของ CPU Intel ที่ใส่มาเต็มสูบระดับนี้ คือรับประกันได้เลยว่านี่คือเครื่องที่พร้อมสำหรับเกมทุกแนว ทั้งระบบ 24 MB Smart Cache พร้อมกับความเร็วที่อัดไปได้ถึง 4.6 GHz คือไม่ต้องพูดถึงการทำงานทั่วไปหรือว่างานมัลติมีเดีย มันทำได้อยู่แล้ว แต่ในการเล่นเกมนี่คือเราลองเล่นกับเกมระดับโหดๆ เน้นแผนที่กว้างๆ ก็ยังไม่มีเกมไหนที่ฉุดพลังของ CPU ตัวนี้เลย เพราะงั้นเรารับประกันเหมือนเดิมว่าสำหรับ gaming laptop ต้องยืนพื้นไว้ก่อนด้วย CPU จาก Intel ตัวเครื่องของ Predator Triton จะมาในสีแบบ Abyssal Black ดุดันสมกับความเป็นเครื่องแรง พร้อมกับคีย์บอร์ดที่มีไฟ RGB Backlit ที่เราปรับแต่งสีสันได้ตามใจชอบ มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดสูงถึง 2560 คูณ 1600 แถมด้วย refresh rate ระดับ 165 Hz ทำให้การเล่นเกมลื่นไหลอย่างที่สุด เท่านั้นยังไม่พอ Predator Triton ยังมีลำโพงในตัวที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ DTS:X Ultra Audio และ Acer True Harmony ถ้าใครชอบการเปิดเกมผ่านลำโพง ไม่ต้องหาลำโพงต่อเพิ่มเลย แค่ใช้ลำโพงในตัวของเครื่องนี้ก็พอแล้ว และเครื่องนี้ยังมีโปรแกรม Predator Sense ที่จะให้เราปรับแต่งทุกอย่างในเครื่อง ทั้งด้านสีสันและการปรับโหมดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในตัว แต่เราอยากจะแนะนำว่าก่อนจะลองเปิดโหมดเร่งประสิทธิภาพ ลองเล่นแบบธรรมดาดูก่อนนะครับ มันน่าจะแรงพออยู่แล้ว และสำหรับการทำงาน เครื่องนี้ก็ยังมีฟังก์ชันของแล็ปท็อปยุคใหม่ ทั้งการสแกนนิ้วเพื่อล็อกอิน ระบบบลูทูธ 5.1 และ Wi-Fi 6AX ที่มีระบบ Killer Internet E3100G ช่วยในการเชื่อมต่อให้มีระดับ ping ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดูจากฟีเจอร์รวมๆแล้วนี่คือ gaming laptop พันธุ์ดุของจริง แต่มันจะดุขนาดไหนในการเล่นเกมจริง เราลองมาดูกัน มาเริ่มที่ Doom Eternal สำหรับการปรับกราฟิกเราเอาทุกอย่างขึ้นสุดแบบ Ultra Nightmare ยังไม่พอเปิด Ray Tracing ด้วย แล้วก็เปิด DLSS ระดับ Balance บนความละเอียดตามขนาด Native จอเลย frame rate ที่ออกมาจะอยู่ในระดับเกิน 90 แทบจะตลอดเวลา และในการเล่นด้วยจอระดับ 165 Hz บอกเลยว่าถ้าใครไม่เคยสัมผัส gameplay แบบนี้มาก่อน นี่คือประสบการณ์แบบคนละมิติเลย ตามด้วยเกมขวัญใจที่เพิ่งจะออกมาหมาดๆ Elden Ring นี่คือเกม Souls จาก From Software ที่กินแรงเครื่องสูงไม่ใช่เล่น แต่ในการปรับภาพระดับ High บนความละเอียด 2K Predator Triton ก็สามารถทำ frame rate ไปได้ใกล้เคียงกับการล็อกระดับ 60 เฟรม จะมีตกลงมาบ้างในบางจังหวะ แต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลย และเกมที่เป็นขวัญใจจากปีที่แล้ว Resident Evil Village ในเกมนี้เราปรับความละเอียดไว้ที่ระดับ 2K พร้อมกับกราฟิกแบบ High เน้นๆ frame rate ที่ได้ก็ยังวิ่งอยู่ระดับเกินร้อยแทบจะตลอดเวลา และอย่างที่บอกเกมแบบนี้ ถ้าได้ลองเล่นบนจอแบบ 165 Hz คุณจะติดใจมากๆ ตามด้วยเกมที่คุณจะได้เห็นในวิดีโอนี้เยอะที่สุดเลย ก็คือ State of Decay 2 ถึงเกมนี้จะอยู่มาสักพักแล้ว แต่นี่ก็ยังเป็นเกม Open World ปะทะซอมบี้ที่กินเครื่องพอตัว แต่ในการปรับภาพแบบ Ultra ทุกอย่างบนความละเอียด 2K Predator Triton ก็ยังทำ frame rate อยู่ในระดับไม่ต่ำกว่า 70 เฟรมเลย ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับเครื่องแล็ปท็อป สรุปแล้วนี่คือแล็ปท็อป gaming ระดับตัวท็อปของจริง มีไม่กี่ครั้งที่แล็ปท็อปจะเปิดภาพเต็มสุด พร้อมกับ frame rate สูงขนาดนี้ คือถ้าใครอยากจะได้ของแรงจริงในวงการ gaming แล็ปท็อป ACER Predator Triton 500 SE คือตัวเลือกของคุณเลย ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ IT City ต้องพูดให้เข้าใจกันชัดๆก่อนว่า Permadeath หรือการตายถาวรมันมีการจำกัดความยังไง Permadeath คือการตายแบบที่ว่าไม่มีการแก้ตัว คุณจะไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ไขความผิดพลาดนั้น อย่างเช่นว่าตายแล้วกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น หรือว่าตายแล้วตัวละครนั้นหายไปแบบถาวร การตายถาวรในเกมยุคนี้จะมีอยู่ 3 แบบ แบบความยากพิเศษ แบบที่สร้างมาในตัว และแบบกึ่งตายถาวร สำหรับความยากพิเศษ คือปกติมันไม่ได้เป็นเกมที่สร้างมาเพื่อการเล่นแบบ Permadeath แต่มันถูกใส่มาเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะได้ความตื่นเต้นมากกว่าปกติ พอเราเล่นเกมนั้นจนเซียน ไอ้แบบธรรมดาที่เล่นอยู่ก็เริ่มไม่ตื่นเต้น การเล่นแบบตายทีเดียวจบก็เป็นอีกระดับของคนที่อยากได้ความท้าทาย เกมที่ความยากพิเศษเป็นแบบ Permadeath หลักๆที่ผมเล่นก็แน่นอนแล้วแหละ Doom ทั้ง Doom 2016 กับ Doom Eternal จะมีระดับความยากที่เรียกว่า Ultra Nightmare ในระดับความยากนี้มันก็เหมือนกับความยาก Nightmare นั่นแหละ ที่ถือว่าเป็นความยากสูงสุดของเกมนี้แล้ว แต่ Ultra Nightmare จะเพิ่มระบบตายถาวร คือยากที่สุดไม่พอตายทีเดียวเริ่มใหม่ทั้งเกม เวลาผมเปิด 2 เกมนี้ New เกมใหม่ทีไรผมก็ต้องกดโหมดนี้ตลอด เพราะผมเล่นมันมาเยอะมาก รวมเวลา 2 เกมก็พันกว่าชั่วโมงแล้ว ถ้าให้เล่นแบบธรรมดายังไงก็ผ่านอยู่แล้ว ผมเลยชอบความรู้สึกที่ว่าช็อตเดียวก็พลาดไม่ได้ พลาดทีเดียวหายทั้งเกม พอมันเป็นแบบนี้มันก็ทำให้ผมตื่นเต้นทุกครั้งที่กลับมาเล่น จังหวะที่โดนโจมตีจนเฉียดตาย มันก็ยังระทึกเหมือนเมื่อก่อน เพราะถ้าผมพลาดนั่นแปลว่า 2-3 ชั่วโมงที่เล่นมาปลิวทันที ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่ Doom อีกหลายเกมก็ใช้การตายถาวรเป็นความยากพิเศษ อย่าง The Last of Us Part 2 ก็มีฟีเจอร์นี้ แถมมาแบบยืดหยุ่นมาก คือมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเลือกโหมดยากสุด แต่เราสามารถเติมประสบการณ์ตายถาวรในความยากระดับไหนก็ได้ อยากจะเล่นง่ายๆ มีกระสุน มียา มีของ craft ตลอดทาง แต่อยากจะได้ความตื่นเต้นของการที่ว่าตายทีเดียวไปทั้งเกม หรือจะเอาแบบว่าไปแค่ใน act หนึ่งหรือว่า chapter หนึ่งก็ยังได้ อันนี้ถือว่าเป็นการปรับแต่ง Permadeath ได้อย่างสร้างสรรค์มาก ส่วนเกมที่สร้างมาในตัวมันจะเป็นเกมที่คุณเลือกไม่ได้ ต่อให้มีระดับความยากที่เราปรับได้ ถ้าคุณตายในเกมนี้มันก็เป็นการตายถาวรอยู่ดี สำหรับเกมแนวนี้จะมีการดีไซน์ระบบ มีการปรับ balance หรือแม้แต่เขียนเรื่องราวให้สอดคล้องกับการตายถาวร ในบางเกมเขาไม่ได้ใช้มันเพื่อสร้างความท้าทายอย่างเดียว แต่เขาใส่มันมาเพื่อเรารู้สึกอินไปกับโลกของเกมนั้น ให้เรารู้สึกว่าแต่ละชีวิตมันมีความหมาย และการสูญเสียก็คือการสูญเสียจริงๆ หนึ่งในเกมที่ผมเล่นเยอะที่สุดก็คือ State of Decay ทั้งภาค 1 กับภาค 2 แต่ผมจะเล่นภาค 2 เยอะที่สุดเลย มันคือการเอาตัวรอดในโลกซอมบี้ที่ทุกตัวละครมีสิทธิ์ตายเหมือนกัน อยู่ที่เราจะสามารถพาตัวละครของเราให้รอดไปถึงเส้นชัยหรือเปล่า แนวเกมแบบนี้มันเป็นเกมแบบที่ไม่ over ในทีเดียว ถึงเราจะเจอกับความสูญเสีย เจอกับความพ่ายแพ้ เราก็ต้องไปต่อทั้งอย่างนั้น จะเสียใครไป จะเสียตัวละครสำคัญแค่ไหน คุณก็ต้องหาทางเดินหน้าต่อ โดยไม่มีตัวละครนั้นอีกแล้ว ผมรู้สึกว่าระบบเกมแบบนี้มันทำให้เราอินมาก เพราะมันเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกับชีวิตเราจริงๆ แต่บางเกมก็ให้อารมณ์กึ่งตายถาวร คือทุกการตายจะส่งเรากลับหน้าเมนู แต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มใหม่ทั้งเกม อย่างบางเกมจะมีทางเลือกให้เราเซฟแบบจำกัด หรือมีทางเลือกให้เราฟื้นคืนชีพกลับมาได้ แต่ก็มีราคาที่ต้องจ่าย ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เตรียมการเอาไว้ก่อน เล่นไปไม่ได้เซฟเลย หรือว่าไม่ได้เตรียมวิธีแก้ตัวไว้ ตายขึ้นมาก็เริ่มใหม่หมด หนึ่งในเกมกึ่งตายถาวรที่หลายคนรู้จักกันดี Resident Evil ในภาคเก่าๆสมัย PlayStation 1 มันจะเป็นแบบว่าถ้าคุณตายเมื่อไหร่กลับหน้าเมนูอย่างเดียว ไม่ได้เซฟก็เริ่มใหม่หมด มันทำให้เราต้องบริหารว่าจะเซฟจังหวะไหน มีไอเทมให้เซฟหรือเปล่า ถ้าเซฟไว้ก่อนก็กลับมาเริ่มตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราเล่นไปแบบไม่เซฟเลย หวังจะเอา rank สูงๆ คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงของการตายทีเดียวไปทั้งเกม หรือเกมที่หลายคนคงไม่นึกว่าผมจะชอบเล่น Don't Starve ในเกมนี้เราต้องเอาตัวรอดไปเรื่อยๆ ผ่านฤดูใบไม้ผลิ ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูร้อน กับนานาสิ่งในโลกนี้ที่พร้อมจะฆ่าเราอยู่ตลอด แต่เราก็มีทางเลือกในการกลับจากความตาย อาจจะได้จากการหาแท่นเกิดที่สุ่มอยู่ตามฉาก หรือให้เพื่อน co-op ช่วยทำไอเทมชุบชีวิต ที่ก็ต้องแลกกับการหาไอเทมในการ craft ถ้ามีของไม่พอไม่ได้หาแท่นเกิดเอาไว้ แล้วทุกคนตายพร้อมกันหมด จบเฮเริ่มเล่นใหม่
<laughs>
แต่ระบบ Permadeath บางทีก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ 3 หมวดนี้ ผู้สร้างเกมบางเจ้าเขาสามารถดัดแปลงการตายถาวรได้อย่างสร้างสรรค์มาก ยกตัวอย่างเกมหนึ่ง Fallout 4 ถึงเกมธรรมดามันจะง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ในโหมดยากสุด Survival มันทำให้เกมกลายเป็นอีกระดับไปเลย คือในโหมดนี้จะไม่มีการเซฟ ไม่มีทั้ง auto ไม่มีทั้ง manual การเซฟเดียวที่เราทำได้คือการนอน ถ้าไปตายที่ไหน ต่อให้เล่นไป 3 ชั่วโมง เล่นไป 4-5 quest ทุกอย่างหายหมด ต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ตอนที่นอนครั้งล่าสุด คือมันเป็นเกมที่ใช้การตายถาวรเป็นโหมดยากสุด แต่ก็ให้อารมณ์แบบกึ่ง Permadeath เพราะมันไม่ถึงขั้นรีเซ็ตทั้งเกม แต่การเสีย progression การเล่นไป 2-3 ชั่วโมง ก็เจ็บช้ำหัวใจอยู่นะ แล้วพอเกมมันเซฟด้วยการนอน เขาก็ทำระบบมาดักทางคนที่กะเล่นแบบนอนรัวๆด้วย perk อะดรีนาลิน มันเป็น perk ที่มีเฉพาะในความยากระดับนี้ อะดรีนาลินจะได้จากการฆ่า ฆ่าอะไรก็ได้ ฆ่าคน ฆ่าสัตว์ ฆ่า monster ยิ่งฆ่าเยอะอะดรีนาลินก็จะยิ่งอัปเกรด ยิ่งสูงเท่าไหร่ damage ที่เราทำก็จะยิ่งเยอะ และในความยากระดับนี้ที่ศัตรูมันโหดขึ้นกว่าเดิม มันก็ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แต่การนอนที่เป็นการเซฟ มันจะทำให้อะดรีนาลินลดลง ยิ่งนอนเยอะก็ยิ่งลด จนถึงขั้นที่แบบหมดไปเลย ถ้านอนนิดเดียวกะเอาแค่เซฟมันก็ไม่ได้ เพราะในโหมดนี้เราจะมีระดับความเหนื่อย ยิ่งเล่นนานไม่ยอมนอน หลอด action point ก็จะยิ่งติดลบ ต้องนอนให้พอถึงจะหายเหนื่อย แลกกับการที่เราต้องเสียอะดรีนาลิน มันเลยทำให้เราต้องเลือก จะไปต่อพร้อมกับความเสี่ยงของการไม่เซฟ โดยที่ยังทำ damage สูงมาก แต่ถ้าพลาดก็นั่นแหละ เล่นไปเท่าไหร่ก็หายหมด หรือนอนให้เต็มอิ่ม เซฟให้ชัวร์ไว้ก่อน แลกกับการที่เราต้องปั๊มอะดรีนาลินอีกรอบ เห็นไหม บางทีระบบ Permadeath มันเอามาพลิกแพลงได้ และนี่ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ทำดีใช้ได้เลย เสียอย่างเดียวคือมันสนุกแค่ช่วงแรก พอเล่นไปนานๆเลเวลสูงๆ ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ถ้ามันมีการจำกัดเลเวลเหมือนกับใน Fallout New Vegas จะดีมาก อย่างที่เห็นครับ การเล่นเกมแบบ Permadeath มันจะมอบความตื่นเต้นแบบที่เกมทั่วไปให้ไม่ได้ การที่เรายืนอยู่ในกฎของการตายถาวร ความอุ่นใจที่เราเคยมีจะหายไป จากความรู้สึกที่ว่าตายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เริ่มใหม่อยู่ดี มันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราต้องระวังเป็น2เท่า เราไม่มีโอกาสที่2หรือว่าโอกาสที่2มันมีราคานะเว้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเราเดินไปบนเชือกที่ขึงสูงจากพื้น10 เมตร ซึ่งความรู้สึกแบบนี้แหละมันคือความตื่นเต้นที่ทำให้บางคนชอบเกมแนวนี้ โดยส่วนตัวแม้ผมจะเล่น Ultra Nightmare ของ Doom มาเยอะมาก แต่ผมว่าเกมที่ทำให้ผมติดใจความ Permadeath ที่สุดคงไม่ใช่เกมอื่นนอกจาก State of Decay จากคราวก่อนที่ผมเคยพูดถึงภาค 2 ช่วงที่ผ่านมาเขาอัปเดตความยากใหม่ที่ยากยิ่งกว่า Nightmare นั่นคือ Lethal ตอนแรกๆ Nightmare Zone ก็ว่าหนักแล้ว เจอ Lethal Zone นี่คือ บอกเลยว่าตอนผมเล่น Nightmare ผมไม่เคยเห็นการตายหมดบ้านมาก่อน แต่ก็เหมาะดีสำหรับผมที่เล่น Nightmare มาจนชินแล้ว และมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเพราะอะไรผมถึงถูกใจเกมนี้ การจะเอาตัวรอดในความยากระดับนี้ ดวงต้องมาทักษะต้องมี คุณต้องเข้าใจกฎของโลกใน State of Decay อย่างซอมบี้ถ้าใช้มันตายต้องหัวแตกเท่านั้น เพราะงั้นจะสู้ยังไงให้ได้เปรียบที่สุด stamina มีจำกัด เสียงดังจะเรียกซอมบี้มาเพิ่ม ซอมบี้บอสแต่ละแบบมีการคุกคามไม่เหมือนกัน บ้าน รถ ทรัพยากรที่ต้องใช้ในแต่ละวันจะหามาจากไหน เอาแค่นี้มันก็ทำให้เราต้องเรียนรู้วิธีเล่น ต้องเล่นบ่อยๆ ลองผิดลองถูก ถึงจะเข้าใจว่าเราควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไรบ้าง เนี่ยแหละคือสิ่งที่เรียกว่าทักษะ แต่ดวงก็มีผลมาก อย่างตอนแรกผมจะพยายามหาอาวุธยิงติดตัวไว้ก่อน อะไรก็ได้ปืนหรือว่าหน้าไม้ เพราะในจังหวะที่เจอซอมบี้ feral ถ้าไม่มีปืนเราอาจจะตายตั้งแต่เจอตัวแรก ถ้าโชคดีก็เจอปืนเร็ว บางทีซวยไม่เจอปืนเลยก็มี รถมีมาให้ตั้งแต่เริ่ม แต่ของที่จะทำให้มันขับได้ครั้งอยู่ที่ไหนบ้าง และรถคันอื่นที่ดีกว่าจอดอยู่ที่ไหน ใกล้ไกลก็ขึ้นอยู่กับดวง การอัปเกรดตัวละคร เราจะไม่รู้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวจะได้ skill อะไรในขั้นพิเศษ อย่าง skill ที่ผมวางไว้เป็นสูตรเทพเลย ก็คืออย่างแรกมาราธอนในหมวด stamina จะได้วิ่งได้นานๆ stamina ฟื้นเร็ว Stealth ในหมวด Wits จะได้มีท่าย่องเร็ว เปิดประตูล็อกได้โดยไม่ต้องส่งเสียงดัง อันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดเลยในการเอาตัวรอด สายต่อสู้ไม่ striking ก็ swordplay เพราะว่าสองสายนี้ใช้บู๊เก่งมาก สายปืน สาย attacker ผมว่าเป็นสายที่ดีที่สุด เพราะมันทำให้ตัวละครนั้นพกกระสุนติดตัวได้ 2 เท่า คือโดยส่วนตัวผมใช้เมาส์ยิงมันง่ายอยู่แล้ว พวก skill แบบล็อกเป้าหัวมันเลยไม่ค่อยจำเป็น แต่ที่ผมว่าไปเนี่ย โอกาสจะได้ครบทุก skill ในตัวละครเดียวเป็นไปได้น้อยมาก อย่างตัวหนึ่งช่อง Wits เต็มแล้ว พอจะ Specialize อ้าว ชิบหายแล้ว มีแต่อย่างอื่นที่ไม่ใช่ Stealth skill ต่อสู้เต็มแล้ว จะเอา Striking กับ Sword Play ไม่มีเลยทั้งสองอัน คือวัดดวงอย่างเดียวเลยว่าตัวนี้จะเก่งอะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องปรับตัวไปตามสิ่งที่ตัวละครนั้นเป็น ซึ่งนั่นคือจุดที่เราต้องใช้ทักษะมารองรับกับดวงที่ได้มา แม้ว่าบางอย่างมันก็มาแบบสูตรสำเร็จ มีเนื้อเรื่องมีอะไรที่มาแบบสำเร็จรูปอยู่แล้ว แต่การที่ทุกตัวละครของเราจะมี skill มีข้อดีข้อเสียต่างกัน ที่บางทีเราก็ควบคุมไม่ได้ มันทำให้ผมรู้สึกว่าทุกตัวละครมันมีความ unique บางตัวละครเราปั้นมาเองกับมือ ให้เขาฝึก skill นั้น เรียน skill จากหนังสือแบบนี้ จนกลายเป็นตัวละครเทพ บู๊เก่งเอาตัวรอดเก่งไม่พอ มี skill ที่ช่วยฐานเราสามารถสร้างอู่ซ่อมรถ บางคนก็ทำที่เพาะปลูกอาหาร หรือว่าบางตัวมี skill พิเศษที่เป็นข้อดีมาตั้งแต่แรก ช่วย boost ขวัญกำลังใจ ช่วยตัวละครอื่นฝึก skill เร็วขึ้น แต่ก็อย่าลืมว่าไม่ว่าเขาจะเป็นตัวละครที่เก่งแค่ไหน ทุกคนยืนอยู่บนกฎของการตายถาวร เพราะระบบตายถาวรเนี่ยแหละที่ทำให้ผมอินกับเกมนี้ เพราะเราได้เสียบุคลากรที่มีความหมายจริงๆ เสียตัวละครเก่งๆไปบางคนอาจจะทำใจไม่ได้เลย เราถึงต้องวางแผนให้ดีเวลาจะพาใครออกไปผจญภัย เอาอาวุธเอาไอเทมอะไรไปบ้าง เพราะทุกคนไม่มีโอกาสที่สอง
Damn it! Just gotta keep at it. Plague heart down!
แต่สุดท้ายดวงก็อาจจะไม่เข้าข้าง บางทีเราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว แต่อยู่ๆเจอ horde ซอมบี้ feral เจอ quest ที่ซอมบี้มาเยอะจนไม่มีทางชนะ หรือเจอจังหวะแย่ๆที่ทำให้เราต้องตายแบบทำอะไรไม่ได้เลย มันบั่นทอนจิตใจก็จริงนะ แต่นี่ก็เป็นอีกรสชาติของเกมนี้ มันเหมือนกับฉากตายของตัวละครในหนังซอมบี้ที่แบบอุตส่าห์ทำดีทุกอย่างแล้วก็ยังตายอยู่ดี แต่ในวงจรชีวิตของโลกซอมบี้ การเสียตัวละครไปเราก็ยังสามารถหาคนใหม่มาแทนได้ อาจจะได้มาจาก mission สุ่ม ได้มาจากการเกณฑ์เพื่อนบ้าน ที่เขาอาจจะเก่งยิ่งกว่าคนที่เราเสียไป มันยิ่งทำให้เราอินกับการใช้ชีวิต การสร้างเรื่องราวในทีมผู้รอดชีวิตของเรา จากจุดเริ่มต้นไปสู่จุดจบ เราเดินทางมายังไงบ้าง เราเสียใครไป เราเนรเทศใครบ้าง ถ้ามันไม่ใช่เกมที่ใช้ระบบตายถาวร มันก็คงไม่ได้รสชาติแบบนี้
I guess we get to live another day. Lucky us.
ซึ่งที่ว่ามานี่เป็นแค่การยกตัวอย่างจากเกมเดียว ที่ใช้ระบบตายถาวรเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประสบการณ์ ยังมีอีกหลายเกมที่ตอนนี้เราหามาเล่นกันได้ง่ายๆ หลายเกมกินเครื่องไม่เยอะด้วย อาจจะไม่ใช่เกมดีทุกเกม แต่อย่างที่เห็นครับ เดี๋ยวนี้มีเกม Permadeath ให้เราเลือกเล่นเยอะมาก แต่ผมว่าเกมที่เป็นแก่นแท้ของระบบนี้ก็คือเกมที่สร้างระบบ Permadeath มาแบบในตัว รองลงมาก็คือเกมแบบกึ่ง Permadeath คือถึงความยากพิเศษมันจะท้าทายมาก แต่เอาจริงๆมันก็เป็นแค่ประสบการณ์เสริมที่เพิ่มให้กับของเดิม และมันเหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมนั้นมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งจับก็เล่นได้เลย ซึ่งหลายคนถ้าไม่ชอบเกมนั้นจริงๆ ก็คงไม่เสียเวลาฝึกอยู่เกมเดียว คือกว่าจะเซียนจะสามารถเล่นโหมด Permadeath เอาเวลาไปเล่นอีกหลายๆเกมอาจจะสนุกกว่า แต่กับเกมที่เป็น Permadeath ในตัว หรือว่ากึ่ง Permadeath เราจะได้เจอกับการตายถาวรที่ถูกขัดเกลามาแล้ว ได้เจอกับเรื่องราว ได้เจอการนำเสนอ ได้เจอเกมการเล่น ที่สร้างมาเพื่อระบบตายถาวรโดยเฉพาะ เพราะงั้นถ้าใครอยากจะลองสัมผัสเกมแนว Permadeath ผมว่าแนวที่สร้างมาในตัวกับกึ่ง Permadeath จะเหมาะที่สุด และเวลาที่เราเก่งในเกมแบบนี้ มันให้ความรู้สึกว่าเรานี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ เพราะว่าอุปสรรคในเกมแนวนี้มันเอาจริง ทุกความผิดพลาดจะตราตรึงอยู่เสมอ ไม่เหมือนเกมทั่วไปที่ทุกความผิดพลาดสามารถกลายเป็นโมฆะ คนที่สามารถเล่นเกมแนว Permadeath แล้วผ่านไปได้อย่างเชี่ยวชาญ ผมว่ามันดูเป็นปรมาจารย์จริงๆ เพราะเขาต้องเข้าใจพื้นฐาน เข้าใจทริค เข้าใจความได้เปรียบ บนความเสี่ยงที่ไม่มีการแก้ตัว นี่แหละเสน่ห์ของเกมแนว Permadeath แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่ไม่ใช่รสชาติที่ทุกคนจะชอบ การตายถาวร การสูญเสียแบบไม่มีทางแก้ตัว มันไม่ใช่อะไรที่หลายคนอยากจะมาเจอในวิดีโอเกม เลยไม่แปลกที่หลายคนจะชอบเกมแบบธรรมดามากกว่า และผมเองก็ยอมรับว่าบางครั้งที่ผมเจอกับการตายถาวรมันบั่นทอนจิตใจมาก แบบไม่ได้ประมาทเลยนะ แต่ซวยเจอจังหวะที่แบบทำอะไรไม่ได้จริงๆ อะไรที่สร้างมากับมือพังไปต่อหน้า ให้ผมติดบอสเป็นชั่วโมง ยังรู้สึกแย่น้อยกว่าการเจออะไรแบบนี้ บางทีผมต้องทำใจอยู่ 2-3 วันน่ะกว่าจะกลับมาเล่นต่อได้ คืออย่างว่าแหละนี่คือเกมที่เราจะได้ตื่นเต้นกับการไต่ไปบนความเสี่ยง ซึ่งความเสี่ยงที่ว่าก็คือการร่วงลงมา และร่วงสูงมากด้วยสำหรับเกมแบบ Permadeath แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมขยาดจากเกมแนวนี้ มันอาจจะเป็นเกมที่ต้องใช้ความเข้มแข็งนิดนึง แต่ถ้าคุณรู้สึกสนุกกับมัน มันจะเป็นความตื่นเต้นมากกว่าเกมทั่วไป ยิ่งในยุคนี้ที่มีเกม Permadeath หลายแบบออกมาให้เราได้ลองเล่น ที่หลายเกมก็ไม่ได้มาแบบน่ากลัวหรือว่าดูเข้าถึงยาก บางเกมออกจะน่ารักด้วยซ้ำ เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยากแนะนำสำหรับใครที่ไม่เคยลองเกมแนวนี้ ลองเลือกมาสักเกมหนึ่งแล้วสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ดูบ้าง ไม่แน่คุณอาจจะถูกใจมาก หรือไม่อยากจะเล่นมันอีกเลยก็เป็นได้